ขอคาถาบูชาพระอินทร์แน่ พระอินทร์กับเทวดานั่นบอกอันเดียวกันแล้วครับพระอินทร์กับเทวดาก็ได้ กันเทวดาเนี่ยกับพระอินทร์นั่นแหละพระอินทร์กับเทวดาบ่อนพระอินทร์บวชอยู่วัดเด้ คาถาของเพิ่นนะครับแล้วก็ถามว่าคันสวดแล้วนะมันสิได้หยังพ่อใหญ่ว่าซั่นดีจังไหนน้อว่าซั่น ห้วยผมครับเบิ่งตามประวัติตำรับตำราครับเวทมนต์คาถาอาคม พระอินทร์นี่คือเทพผู้เป็นใหญ่และยังเป็นประมุขแห่งเทวดานะครับทั้งปวงครับ ซึ่งท่านมีหน้าที่ปกครองดูแลสวรรค์และกโลกครับ เป็นเทพแห่งการสงคราม ธรรมดา เป็นเจ้าแห่งครับพายุฝน เกษตรกรและก็ความอุดมสมบูรณ์ครับ หากผู้ใดพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าพ่อลุงโบราณว่าขันบูชาเพิ่น แล้วสิให้เกิดพลังอำนาจยิ่ง เพราะฉะนั้นหมู่เจ้าพี่น้องนะครับสมควรบูชาท่าน ด้วยเครื่องบูชาจังสีเด้อ ธูปทองนาค และก็เงิน ร่วมกันเก้าดอกครับ ธูปครับทองธูปนาคธูปเงินร่วมกันเก้าดอก พวงมาลัยดาวเรือง เด้อพวงหนึ่งครับ อันที่บูชาอีหลี เทียนสีเผิงบาทหนึ่งคู่หนึ่ง แล้วก็สร้างไม้คู่หนึ่งอันที่เฮ็ดอีหลี นมสดครับ บักพร้าวหอม กล้วยน้ำว้า ดอกไม้สีขาวธรรมดามันแต่ทั้งนี้ อย่าไปเอาเหล้าถวายเด้อย่าถวายเหล้า และหมากผู้ยังเด็ดขาดหมากผู้เราบ่ต้องถวายเพิ่น คาถานะครับพระรักนาท่อง นะอันนี้เป็นของหลวงปู่ กาหลงแก้วแก้ววัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วผู้ใดครับ สำคัญตัวนี้ พันผู้ใดนี่ครับ ท่องแล้วสวดแล้วเนี่ยครับ เพิ่นว่าครับ ห่วย สิร่ำสิรวยแล้วครับ คือครับอานุภาพของเพิ่นน่ะเนาะ บอกง่ายๆว่า คันที่เขียนเอามาได้ท่านบ่ล่ะครับ มีปากกาไม่ดินสอบ่ล่ะ อยากได้ก็บอกให้บ่ยากพญาสีน้ำบ่แพง อันถาม คาถาของพระอินทร์ เอ ราวะ นัสสะนามะเทวราชกุญชรัสสะ อนุภาเวนะสัพพสิทภวตุเม สวดสามจบ พอสวดแล้วก็ว่าจังสิเด้อ ด้วยอานุภาพของพระอินทาธิราชผู้ประเสริฐ ผู้ทรงสร้างสัตว์ท่านมงคลเอราวัณ ณเดี๋ยวนี้บัดนี้ลูกได้มากราบองค์เทวราชด้วยกายนะครับ ยอกรธุลี กับทั้งเครื่องบวงสรวงเหล่านี้ ของพระอินทาธิราชได้ทรงโปรดประทานพรแก่ลูกดังนี้ ให้มีครับยศถาบรรดาศักดิ์ ให้มีเงินมีทอง ให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยครับ เซา ให้ลูกเซาดื้อเซามึนเด้อ ก็ว่าไป ขอเอาตามความเฮาต้องการ ขอนะครับ ความสำเร็จทุกประการ จนไปดังพรที่ลูกขอนี้เทอญ คันสวดได้ว่านะ วิธีการหาบ่ชัด บ่จำนั่นนะฮะ ลางเทื่อก็เขียนเป็นไปรษณีย์บัตรไปก็ได้ดอกครับ มันจะง่าย เพราะว่าเว้าในรายการนี่ครับ เวลามันน้อยนิด น้อยนิดมากเลย หาลางเทื่อเว้าไปครับ มันบ่ถืกอกถืกใจแน่ก็มี แต่ลางคนบ่มักก็มี โอ้ย เฒ่าห่าจักเอาหยังมาเว้า คันว่าไปเด้นี่ อันนี้เนี่ยครับ เป็นคาถาเก่าโบร่ำโบราณ